ลูกน้ำนม รูใหญ่มากแล้ว ตอนนี้เราเสียบปลั๊ก หุงข้าวนะฮะ อ่าแล้วก็เสียบ ปลั๊ก ไดสูบน้ำจากสระนะกันตอนนี้กำลังเริ่มทำงานนะฮะ เดี๋ยวต้องไปดูด้านหน้าถนนนะ นี่ก็เป็นต้นทุเรียนนะฮะ โอ้ดูช่อมะม่วงหน่อย เต็มไปหมดฮะ ที่เลื้อยเข้ามาในสระน้ำในบ้านเนี่ย เดี๋ยวก็เริ่มติดลูกอ่อนๆนะฮะ อ้าว น้ำแรงนะฮะ อ้าวหลุดอีกละ น้ำแรงมากครับ น้ำจากสระพอเสียบปลั๊กไฟกันแล้ว โอ้ อากาศหนาวช่วงนี้ หมาก็เลยมานอนบนถนนเต็มไปหมด ตอนนี้เราก็นะฮะ ใช้สายยางลากมาทางนี้นะฮะ แล้วก็รดน้ำตามปกตินะฮะ จะเห็นมะม่วงพันธุ์ข้างหน้า แตกใบอ่อนเต็มไปหมดนะ สำหรับมะพร้าวต้นใหญ่นี่ก็ยังไม่ติดลูกนะ ข้างหน้าก็มะม่วงพันธุ์นึงนะ อยู่ริมสระน้ำข้างหน้าข้างหน้านี้ ลดซะหน่อย อยู่ติดใกล้กับต้นลิ้นจี่เนี่ย ก็รดน้ำก็ไม่มากเกินไปนะ พอให้ชุ่มฉ่ำนิดๆหน่อยๆพอนะเพราะว่ามันผ่านฤดูฝนมาฮะ เพิ่งผ่านฤดูฝนมา เพื่อต้นไม้จะได้ปรับสภาพอากาศ พื้นดินนะฮะ นับอยู่ประมาณห้าสิบนะฮะ ก็พอนะหนึ่งสองสาม สี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่ สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบ ยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสามยี่สิบสี่ยี่สิบห้ายี่สิบหก นะฮะก็ นับหน่อยๆฮะ สายยางหลุดอีกแล้ว หลุดตรงโน้นอีกแล้ว ไม่เสียเวลารถทางนี้มั้ง ต้นทุเรียนนะฮะ รถต้นมะม่วงเม็ดนึง รถพื้นดินใต้ต้นมะมะม่วงฮะ ต้นใหญ่ก็ลดมากหน่อยฮะ น้ำในสระก็